มาท่านผู้ชมเรามาตามล่าเจ้าตัวนี้กันต่อหลังจากที่ว่ามันเอาดินใส่กับช่าง อี พี หนึ่งนะครับผมเนี่ย อี พี สองท่านผู้ชมช่างเอามาใส่ไว้ทางลงนะผมนะมันกินเหยื่อช่างฟรีท่านผู้ชมแล้วมันมองกลับช่างนะครับผมเนี่ยแล้วมันถอยไปเลยท่านผู้ชมไม่ยอมท่านผู้ชมยอมไม่ได้ อี พี สามช่างเอานี่ฮะบ่วงดีสปริงช่างสายล่านะครับผมใส่ไว้หน้าปากรูตรงที่มันเอาดินใส่นะท่านผู้ชมอ่ะแล้วก็กันเหนียวช่างเอากับเหล็กชุดโมสแตนเลสใส่ไว้ด้านล่างอีกหนึ่งอันเผื่อมันออกมารูแปลวนะครับผมเนี่ย ท่านผู้ชมดูกันเลยท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวเป็นไงท่านผู้ชมสองอย่างนี้มันจะมาทางไหนก่อนฮะท่านผู้ชมดูนะอันแรกท่านผู้ชมนะ <laughs> เขียดโดดใส่ท่านผู้ชมเออไม่มีอะไรผมเนี่ยเอามันมาข้างล่างท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> อย่างนี้ มันจะต้องโดนแน่นอนท่านผู้ชมโดนไหมท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้โคตรมหาเทพแล้วผมนะเอาไว้ไม่ได้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวมาไปสอนลูกสอนหลานมานี่ยุ่งวุ่นวายกันเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> เอาเอาท่านผู้ชมวันนี้ช่างจะจัดใส่มันเลยนะท่านผู้ชมนะช่างฉีดน้ำหอมใส่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเออดูสิท่านผู้ชมมันจะเข้าไหมท่านผู้ชมแสดงว่ามันไม่รู้กลับนะครับผมเนี่ยมันปีเข้ามารู้ไหมท่านผู้ชมรู้ไหมรู้ไม่รู้ท่านผู้ชมเออเป็นไงท่านผู้ชมเข้าไปแล้วท่านผู้ชมเนี่ยดมแล้วท่านผู้ชมเออกัดไหมอย่างนี้ไม่เหลือท่านผู้ชมกัดทำงานเหลือไหมอย่างนี้เต็มๆนะครับผมเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชมไม่เหลือนะผมเนี่ยหงายท้องปางงางเลยท่านผู้ชมไปดูตอนเช้าผมไปฮะ
เรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะผมบอกแล้วท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้จัดหนักเลยท่านผู้ชมอ่าหลังหลังนี้ช่างใส่นี่ฮะนี่ฮะบ่วงดีสปริงนะผมนี่นี่นี่ท่านผู้ชมเนี่ยฮะหลังนี้ไม่ออกนะครับผมที่มันเล่นงานผมวันนี้นะในท่านผู้ชมมาโดนกับเหล็กนะฮะช่างใส่ทางนี้ผมสงสัยจะออกรูแปลวจากฝั่งนี้นะท่านผู้ชม <laughs> เสร็จครับผมเนี่ยนี่เลยท่านผู้ชมกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่านะท่านผู้ชมเนี่ยหงายท้องเลยนะผมเนี่ยนี่เลยท่านผู้ชมเจอฉีดน้ำหอมเข้าไปผมเนี่ยไม่เหลือแล้วครับผมอ๋อเต็มเต็มเลยท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหปังเดียวหงายท้องมหาเทพท่านผู้ชมเรียบร้อยครับผมนะเจอกับเหล็กเข้าไปต้องเจอของหนักครับผมเนี่ยอุตส่าห์เอาของเบาๆมาจัดการมันก่อนนะครับผมเนี่ย <laughs> เอา โอเคท่านผู้ชมสนใจนะครับผมเนี่ยฮะกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าน้ำหอมช่างสายล่าติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ